เปิดรอยสักใหม่ของลิซ่าบนต้นคอ ความหมายลึกซึ้งสะท้อนตัวตนของเธอได้อย่างชัดเจน เรียกว่าสร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อน้องลิซ่าศิลปินชื่อดังระดับโลกได้ปรากฏตัวพร้อมรอยสักใหม่บริเวณต้นคอ ซึ่งได้จุดประกายความสงสัย และความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยสักนี้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่ออินสตาแกรมของช่างสักชาวเกาหลีใต้ พักกุนฮโยได้โพสต์ภาพรอยสักใหม่ของน้องลิซ่ากับคำว่า Dream ที่บริเวณต้นคอทำเอาแฟนๆตื่นเต้นพร้อมปลื้มใจเป็นอย่างมากกับความหมายของรอยสักใหม่ของเธอ ซึ่งคำว่า Dream นี้มีความหมายที่ตรงตัวถึงความฝันและความมุ่งมั่น สิ่งนี้อาจสะท้อนถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ที่น้องลิซ่าได้ไล่ตามมาตั้งแต่เด็ก และยังคงเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งรอยสักใหม่นี้ก็มีความหมายที่ลึกซึ้ง และสะท้อนตัวตนของน้องลิซ่าได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเคยเผยให้เห็นรอยสักแรกที่เป็นรูปนางฟ้าหรือ fairy บนต้นแขนด้านใน ซึ่งคาดว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี การปกป้อง และความเป็นอิสระ รวมถึงรอยสักดอกเอลเดอร์ไวส์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามและความแข็งแกร่ง สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศหนาวเย็นและพื้นที่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทือกเขาแอลป์ดอกเอลเดอร์ไวส์จึงมักถูกนำมาเปรียบเทียบกับความรักที่บริสุทธิ์ ความกล้าหาญและความอดทน และสำหรับน้องลิซ่าการเลือกรอยสักดอกเอลเดอร์ไวส์นี้ คาดการณ์ว่าอาจจะสะท้อนถึงเส้นทางชีวิต และการทำงานของเธอที่ผ่านมา เธอได้ก้าวข้ามความท้าทายมากมาย เพื่อไปสู่จุดสูงสุดในวงการเพลงระดับโลก เปรียบเสมือนดอกเอลเดอร์ไวส์ที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางความยากลำบาก นอกจากนี้ดอกเอลเดอร์ไวส์ยังสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์และความภักดี ซึ่งอาจสะท้อนถึงความรักที่น้องลิซ่ามีต่อแฟนคลับ และอาชีพการงานของเธอค่ะ และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังสักคำว่า Rockstar ที่บริเวณต้นแขน ซึ่งคำว่า Rockstar นี้เป็นเพลงแรกของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งคำนี้สื่อถึงความโดดเด่น ความเป็นตัวของตัวเอง และพลังที่แข็งแกร่งในวงการเพลง ซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์ของน้องลิซ่าในฐานะศิลปิน ผู้สร้างสรรค์และไม่หยุดนิ่ง พร้อมที่จะท้าทายขีดจำกัด และสร้างผลงานที่น่าจดจำ การมีรอยสัก Rockstar ยิ่งตอกย้ำถึงความมั่นใจในตัวเอง และสถานะที่แข็งแกร่ง ในอุตสาหกรรมดนตรีระดับโลกของเธอค่ะ และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังสักคำว่า Loud ที่ข้อเท้า ซึ่งเป็นชื่อบริษัทที่น้องลิซ่าก่อตั้งขึ้นเอง หลังจากสิ้นสุดสัญญากับ วาย จี Entertainment ค่ะ ซึ่งการเลือกรอยสักคำนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนของการเริ่มต้นบทบาทใหม่ในฐานะผู้บริหาร และแสดงถึงความเป็นอิสระ ความเป็นผู้นำ และการควบคุมเส้นทางอาชีพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งการตัดสินใจเผยรอยสักใหม่ของน้องลิซ่าในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงการแสดงออกถึงตัวตนของเธอ ผ่านศิลปะบนเรือนร่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินหลายคนนิยมใช้เป็นเครื่องมือในการบอกเล่าเรื่องราว และมุมมองชีวิตของตนเองด้วยค่ะ